สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
ช่วงสุดท้ายของรายการของเราเรายังชื่นชมคนที่สามารถที่ปรับตัวเองและอยู่รอดได้ในภาวะวิกฤต-19 แบบนี้ เป้ไฮร็อกเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของเรา และเป้ไฮร็อกแน่นอนครับการเป็นนักดนตรี ที่จะต้องไปเล่นคอนเสิร์ตในที่ต่างๆ แล้วไม่สามารถจะเล่นได้ แน่นอนในช่วงนี้ผับบาร์ก็อาจจะยังไม่สามารถจะเปิดได้ตามปกติ ไม่มีงานโชว์ไม่มีงานแสดงไม่มีคอนเสิร์ตเขาปรับตัวด้วยวิธีการที่เขายอมที่จะเอาของของพวกเขาที่สะสมไว้แต่ไม่ได้ใช้ในช่วงนี้เปลี่ยนเป็นเงินเพื่อมาเลี้ยงชีวิต และวันนี้เขายังอยากปรับตัวเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆ ที่มีภาวะยากลำบากเช่นเดียวกับเขาด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงรายการเกมแจกรถของเราในวันนี้รถแตกอีกหนึ่งคันแล้วกับการปรับรูปแบบใหม่ของเกมแจกรถ และเรื่องบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ใน Star Network คืนนี้ครับ
Star Network สัปดาห์นี้นะคะ เจ๊พาทุกคนมาอยู่ที่บรรยากาศของการบันทึกเทปรายการเกมแจกรถกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารายการเกมแจกรถเปลี่ยนกติกาแล้วก็เพิ่มความสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่งานนี้บอกเลยค่ะว่าลุ้นระทึกเหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีกติกาดูง่ายขึ้นนะ แต่ก็อยู่กับดวงของผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมกันด้วยนะจ๊ะ งานนี้เจ๊ขอเลยเก็บตกภาพบรรยากาศความสนุกสนานในวันนั้นมาให้รับชมกันด้วยค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเอารถใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แหมจะพอแจกเราเหรอตั้งกี่คันเนี่ย6 คันชนะ
เพื่อ
ตัวกันเพื่อจะเอารถ
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวพอเราได้เราก็จะหารกันทุกคน
ใช่แล้วตกลงกันแล้วว่าหาร
ครับ <laughs> ยากมากครับยากมากก็แต่ว่าสนุกครับแล้วก็มันบวกกับความไวด้วย แล้วเราก็แบบบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เราไม่รู้ แต่ก็มีทิ้งมีพี่ตีครับพี่ตีช่วยก็เลยสลับกัน แต่ว่าเกมสุดท้ายเราตอบไม่ทันก็เลยแพ้
เราจะไม่แทบไม่มีเวลาคิด เพราะว่ามันจะมีอีกทีมหนึ่งที่จะเข้ามา สมาธิล้วนๆเลยครับ เพราะว่าคำถามมันก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้น
เกมนี้ให้ความรู้มากเพราะบางอย่างหลาย ๆ อย่างเลยเราไม่รู้จริง ๆ ไม่มีความรู้เรามีดวงเขาตอบผิดเราก็ได้คะแนน
เป็นความรู้ให้ความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วสิ่งที่ได้เนี่ยมันก็อยากให้เขามีเรตติ้งที่ดี ก็อยากให้รายการเกมแจกรถนะคะเรตติ้งดีๆพุ่งกระฉูด
ไปเลยครับ
ปิดท้าย Star Network สัปดาห์นี้นะคะ ด้วยเรื่องราวดีๆของพี่เป้ไฮร็อกค่ะ ที่ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงนี้กันเลยค่ะสำหรับการไลฟ์ผ่านทาง Facebook นั่นเอง เพื่อทำการประมูลของทั้งเป็นของตัวเองและของเพื่อนๆค่ะ
หลังจากโควิดทำให้พวกเรางานที่มีผับที่เล่น โดน cancel โดนเลื่อนหมดเลยแล้วก็ทำให้เงินสะสมของผมที่เคยสะสมไว้เอามาใช้จนแบบแทบจะไม่เหลือก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ผมรักที่สมหวงของสะสมของผมเอามาประมูลแล้วก็จะเอาเงินมาใช้จ่ายครั้งแรกนะครับผมว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากเลยทีเดียวทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ทุกคนก็เหมือนสงสารเมตตาเราครับขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้ๆกันต่อไปนะครับ
งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมาร่วมแจมกันมากมายกันเลยทีเดียว และนอกจากนั้นนะคะยังได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆจากแฟนๆกันเลยล่ะค่ะ
ปิดท้ายรายการวันนี้นี่คือการปรับตัวของบริษัทเราเช่นเดียวกัน เรามีเจ้าที่พนักงานในบริษัทของเรา ซึ่งมีความสามารถ เขาทำเพลงให้เราฟังแล้วเราชอบมาก เราอยากนำเพลงนี้ ไปให้ผู้อื่นได้ฟังด้วยเช่นเดียวกัน เราเลยทำเพลงนี้ออกมาอยู่ใน Channel Search ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้ เข้าไปรับฟังที่นี่ได้ศิลปินคนนี้ไม่อยากจะเปิดเผยหน้าตาตัวเอง แต่เสียงเขาเพราะมาก เพลงเขาก็เพราะด้วย เพลงก็พูดถึงเรื่องของการให้กำลังใจตัวเอง เวลาที่เราต้องการกำลังใจแล้วต้องการให้คนอื่นให้กำลังใจเราแต่ไม่มีเลย จริง ๆ คนที่ให้กำลังใจเราดีที่สุดคือตัวเราเอง ผมเคยดูซีรีส์เกาหลีแล้วเขาทำท่าแบบนี้แล้วบอกว่า ให้กำลังใจนะ สู้ๆนะ คือการกอดตัวเองไว้ แล้วให้ตัวเองให้กำลังใจตัวเราเอง เพลงนี้เลยมีชื่อว่ากอดเอาไว้ของศิลปินที่มีชื่อว่า MAXZ ปิดท้ายรายการวันนี้กับเพลงดีๆ เพลงนี้แล้วถ้าท่านต้องการชมต่อให้จบ ก็ไปชมอยู่ใน Channel Search ที่อยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและตื่นขึ้นมาทำงานอย่างเต็มที่ในวันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
เพลงนี้นะครับก็แต่งจากประสบการณ์ตรงที่ได้พบเจอมานะครับ แล้วก็อยากจะ แต่งให้เพื่อเป็นกำลังใจทุกๆคนนะครับ ที่ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเขาอยู่ด้วยแล้ว แต่เราก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้นะครับ
เจ็บแค่ไหนก็จะทนไว้ ไม่ร้องให้ใครได้เห็น
และความยากง่ายของเพลงนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นตรงส่วนของการ ถ่ายทอดอารมณ์ออกไปครับในขั้นตอนของการร้องครับ
ก็รู้ต้องใช้เวลา เพื่อให้ฉันได้ยืนไว้
ครับ feedback นะครับก็เห็นเพื่อนๆหลายคนก็ชอบกันครับ ก็จะพยายามทำเพลงออกมาเรื่อยๆครับ
ฉันภาวนาทุกค่ำคืนให้ตื่นมาพบกับเช้าที่สดใสไม่ทรมานมาทุกคืนที่ผ่านมาฉันเจอแต่ฝันร้าย
สำหรับใครที่อยากฟังเพลงกอดเอาไว้และผลงานเพลงต่อๆไปนะครับ สามารถเข้าไปฟังได้ที่ YouTube Channel ช่อง Search Group นะครับ
คงทำได้เพียงกอดเอาไว้ได้แต่กอดเอาไว้กอดตัวเองเอาไว้ แม้ทรมานสักเเท่าไร ฉันจะทนให้ไหว เตือนตัวเองเอาไว้นับจากนี้ บอกกับใจว่าไม่มีเธอแล้ว ต่อให้ฉันจะรักเธอแค่ไหน คงทำได้เพียงกอดเอาไว้ใจได้กอดเอาไว้กอดตัวเองเอาไว้ แม้ทรมานแทบเจียนตายฉันจะทนให้ไหว